กลับมาพบกับนาเบิร์ดจาก Zoom Camera อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับนาเบิร์ดก็มาพร้อมกับตัวเลนส์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Fujifilm อย่างตัว สิบหก แปดสิบ F สี่ WR นะครับผมซึ่งวันนี้นาเบิร์ดจะไปพร้อมกับตัว เอ็กซ์ ที โฟร์ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะถ่ายภาพในลักษณะแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับผมอยากรู้แล้วสิว่ามันถ่ายอะไรได้บ้างนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์รวมถึงฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผม ไป สำหรับในการรีวิวเจ้าตัว สิบหก แปดสิบ F สี่ WR ตัวนี้นะครับผมนาเบิร์จะไม่ขอลงรายละเอียดในส่วนของตัวสเปคต่างๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรู้สเปคหรือฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปดูในคอนเทนต์ที่นาเบิร์แปะลิงก์เอาไว้อยู่ใน description ด้านล่างของ YouTube นี้ได้เลยนะครับผมซึ่งวันนี้นาเบิร์จะมาเล่าลักษณะการประสบการณ์ในการใช้งานของเจ้าตัว สิบหก แปดสิบ F สี่ WR ที่นาเบิร์ไปใช้คู่กับตัว เอ็กซ์ ที โฟร์ ให้ได้ชมกันนะครับ เป็นเลนสาย Travel ที่แท้จริงเลยนะครับผมเนื่องด้วยจากว่านะครับช่วงเลน สิบหก แปดสิบ เนี่ยถ้าเราเทียบบน Full Frame นะครับผมจะได้ช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลด้วยกันนะครับผมที่นาเบิร์บอกว่าเป็นเลนสายท่องเที่ยวเพราะว่านะครับในเลนตัวนี้เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ช่วง Wide นะครับผม Normal แล้วก็ช่วง Telephoto เลยทีเดียวนะครับผมอีกทั้งนะครับผมได้ค่า F อยู่ที่ เอฟ สี่ ตลอดช่วงด้วยกัน เท่ากับว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆติดเลนตัวนี้กับกล้องฟูจิไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ได้นะครับผมเพื่อนๆก็จะมีเลนตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับจนไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลโดยที่ว่า เอฟ สี่ ตลอดช่วงนะครับผมอารมณ์เหมือนแบบว่ามีเลนส์ fix ที่สามารถที่จะซูมได้นั่นเองอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งมันให้ความสะดวกสบายและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะอยากจะรู้ว่าเวลาซูมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เป็นการซูมแบบ internal นะครับผมจะเป็นการซูมแบบกระบอกยืดนะครับผมอันนี้คือแบบยังไม่ซูมนะครับผมอ่าอันนี้ยังไม่ซูมนะครับผมแต่ถ้าเราซูมปุ๊บซูมสุดกระบอกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะยืดขึ้นมานิดนึงนะครับผมไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับถือว่ากำลังพอดีพอดี นาเบิร์ก็มีโอกาสที่จะได้ไปถ่ายที่วัดพระแก้วนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายหลังช่วงปลดล็อกจากโควิดแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่ง เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผมเป็นบรรยากาศที่วัดพระแก้วที่ไม่ค่อยมีผู้คนสักเท่าไหร่นะครับผมหรือง่ายๆว่าไม่มีทัวร์ลงเลยนั่นเองนะครับผมนาเบิร์ก็ลองใช้ตัว สิบหกแปดสิบ ในการไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมซึ่งนาเบิร์ก็จะใช้ฟิล์ม Simulation ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Across นะครับผม Classic Chrome แล้วก็ ฟิล์ม Simulation รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างตัว Classic Negative เพื่อในการถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูเช่นกันนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าช่วงเลน สิบหกแปดสิบ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างครอบคลุมในการถ่ายที่วัดพระแก้วอย่างแน่นอนนะครับผมยกเว้นในส่วนของตัวมุมแบบมุมวายจ๋าๆไปเลยนะครับผมช่วงระยะ สิบหก เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่าเพียงพอต่อการนำไปใช้งานในลักษณะท่องเที่ยวไหมต้องบอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนั่นเอง เจ้า Fuji สิบหกแปดสิบ ดับเบิลยู อาร์ นะครับตัวนี้นะครับผมมีระบบกันสั่นที่ตัวเลนส์ติดมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งเคลมกันสั่นสูงสุดอยู่ที่ หกถึงหกจุดห้า stop ด้วยกันนะครับผมซึ่งนาเบิร์ก็ลอง test มาให้ดูเช่นกันนะครับผมที่ช่วง สิบหก มิลนะครับผมนาเบิร์สามารถที่จะถือถ่ายที่ speed shutter ที่ หนึ่งส่วนหนึ่ง หรือ หนึ่งส่วนสอง ได้อย่างสบายๆนะครับผมอารมณ์ประมาณว่ากด ห้า ช็อตเข้าสัก สามถึงสี่ ช็อตด้วยกันนะครับผมถือว่าเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่มีกันสั่นที่ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวและถ้าเป็นสายท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าสบายๆเลยเช่นกัน อีกข้อดีอีกข้อหนึ่งที่นาเบิร์ตเจอมาคือในส่วนตัวระยะ close up นะครับผมระยะ close up ตัวนี้เนี่ยได้ใกล้สุดอยู่ที่ สามสิบห้า เซนด้วยกันนะครับผมคือง่ายๆว่าถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆซูมไปที่ระยะ แปดสิบ นะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ ถ่ายวัตถุที่มีขนาดเล็กๆผมเป็นเลนส์ที่สามารถที่จะ close up ได้ใกล้ๆนั่นเองนะครับผมซึ่งความคมก็ถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยทีเดียว แม้จะเป็นเลนส์ Travel Zoom หรือเลนส์สายท่องเที่ยวนะครับผมแต่มีจุดแข็งอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนตัว Weather Seal หรือ Weather Resistant นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัว สิบหกแปดสิบ ตัวนี้ก็มี Weather Seal ปกป้องในส่วนตัวละอองน้ำและละอองฝุ่นได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับผมเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีเนื่องจากว่านะครับเวลาเราไปท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่า ในจุดนั้นที่เราไปถ่ายหรือว่าจุดนั้นที่เราไปเที่ยวเนี่ยนะครับผมมันจะมีฝุ่นเยอะแค่ไหนหรือจะมีละอองน้ำเยอะแค่ไหนรวมถึงสภาพอากาศที่อาจจะเป็นความชื้นก็ดีนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนตัวฝนตกก็ดีนะครับผมซึ่งอันนี้เราบางอันเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนตัว Weather Seal หรือ Weather Resistant ตัวนี้เนี่ยนะครับผม ตัวเลนส์นะครับเมื่อมี Weather Resistant แล้วเนี่ยมันป้องกันแค่เพราะแค่ตัวเลนส์เท่านั้นนะครับผม body ก็จะต้องมี Weather Seal หรือ Weather Resistant ด้วยเช่นกันนะครับผมข้อแม้ที่จะต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับผมคือ Weather Seal หรือ Weather Resistant นะครับผมมันแค่ป้องกันนะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามเอาไปจุ่มน้ำโดยเด็ดขาดนะครับผม สามารถตอบโจทย์การใช้งานทั่วๆไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมคือง่ายว่ายกกดเป็นเข้าอะไรประมาณนี้นะครับผมรวมถึงนะครับถ้าเพื่อนๆใช้งานกล้องใน generation ใหม่ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ ที สาม เอ็กซ์ ที โฟร์ นะครับผมก็รองรับในส่วนตัว Eye Detect แล้วก็ Face Detect ด้วยเช่นกันใครจะเอาไปถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับผมในลักษณะที่แบบ เป็นแบบในลักษณะเป็นบล็อกนะครับผมหรือให้ให้ความสำคัญเฉพาะในดวงตาของเรานะครับผมที่ว่าสบายๆนะครับผมหรือใครจะเอาไปถ่ายวิดีโอนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแทบจะจิกอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ซึ่งนาเบอร์จะ test ในส่วนตัวช่วงวายที่สุดคือช่วง สิบหก มิลนะครับผมแล้วก็ช่วง tele ที่สุดคือช่วง แปดสิบ มิลด้วยกันนะครับผมช่วงวายเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้ ถือว่าทำเรื่องความคมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมกลางภาพเนี่ยชัดกริบเลยทีเดียวนะครับผมจะมีปัญหาในส่วนตัวขอบภาพเล็กน้อยนะครับผมย้ำเลยว่าเล็กน้อยที่ เอฟ สี่ นะครับผมแต่พอเราเริ่มหรี่ F ไปสักประมาณ เอฟ แปด ขึ้นไปนะครับผมความคมเนี่ยแทบจะเรียกว่าคมจดขอบเลยทีเดียวนะครับผมในช่วง wide ช่วง แปดสิบ มิลเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผมถ้ากลางภาพมันโอเคอยู่แล้วนะครับผมให้เราไปสังเกตที่บริเวณขอบภาพขอบภาพเนี่ยมันจะมีอาการฟุ้งหน่อยๆนะครับผมคือมันคมแหละแต่ว่ามันจะมีอาการแบบคมแบบ soft ๆเล็กๆนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าต้องจับผิดนะครับผมซึ่งนาเบิร์ตก็ทำการขยายภาพมาให้ดูเช่นกันถ้าไม่ขยายภาพก็ไม่ไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเราเริ่มหรี่ F ไปสัก F ห้าจุดหก ขึ้นไปนะครับผมหรือไปที่ เอฟ แปด เนี่ยต้องบอกเลยว่าความคมเริ่มกลับมาใช้งานใช้การได้อย่างสบายๆเลยที่ช่วงขอบภาพนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีอาการ distortion ที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมส่วนหนึ่งนะครับมาจากที่ว่าในกล้องเนี่ยมันจะมีคำสั่งที่เรียกว่า lens modulation นั่นเองนะครับผมซึ่งใช้ในการแก้อาการคลาดเคลื่อนต่างๆภายในของตัวเลนส์นั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้อาการ distortion ที่เราเจอเนี่ยนะครับผมมันก็จะน้อยตามไปด้วยนั่นเอง จะเจอนะครับผมย้ำก่อนจะเจอก็ต่อเมื่อเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงแบบจังๆนั่นเองนะครับผมถ้าเราถ่ายตามแสงปกติทั่วๆไปเนี่ยครับผมอาการแทบจะไม่ขึ้นไม่เห็นเลยเช่นกันนะครับผมอย่างที่นาเบิร์ตไป test มาให้ดูนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ย้อนก็ไม่เจอนะครับผมถ้าเราถ่ายแบบปกตินะครับก็ไม่เห็นในภาพนะครับผมหรือถ้าเราจำเป็นจะต้องถ่ายย้อนแสงนะครับผมเราก็ใช้วิธีการเบี่ยงมุมนะครับผมอย่างเช่นเราอยู่ตรงมุมนี้แล้วเราเจอใช่ไหมเราก็เบี่ยงหลบนิดนึงอะไรประมาณนี้หรือให้ subject ของเราที่เราต้องการถ่ายเนี่ยหลบนิดนึงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ หรือถ้าเรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคืออาการเหลื่อมสีภายในภาพนั่นเองนะครับผมลักษณะมันจะเป็นสีที่แบบว่ามีเป็นแกมม่วงแกมน้ำเงินหรือแกมเขียวนะครับผมตามขอบของตัวภาพที่เราเห็นนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเจ้าตัว สิบหกแปดสิบ นะครับผมก็มีอาการ ซี เอ ให้เห็นอยู่ เล็กน้อยย้ำนะครับต้องเล็กต้องบอกว่าเล็กน้อยถ้าเราไม่ซูมจับผิดเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยทีเดียวนะครับผมทั้งนี้นะครับอาการ ซี เอ เนี่ยมักจะเจอนะครับเวลาที่เราเปิด F กว้างๆนะครับผมอย่างเจ้าตัวนี้นะเบิร์ดลอง test ที่ เอฟ สี่ ต้องถามว่ามีไหมมีนะครับผมแต่ว่า ต้องเป็นในลักษณะที่แบบว่าซูมจับผิดเท่านั้นนะครับผมถึงจะเจอนั่นเองนะครับผม เจ้าตัว สิบหกแปดสิบ ตัวนี้นะครับผมก็มาพร้อมเบสรูรับแสงถึง เก้า กลีบด้วยกันนะครับผม เก้า กลีบในที่นี้นะครับผมต้องบอกว่าไฟแฉกที่คุณจะได้กันเนี่ยจะได้อยู่ที่ สิบแปด แฉกด้วยกันนะครับผมซึ่งมันเป็นผลมาจากที่ว่าถ้าเป็นเลขคู่ตัวเลขมันจะ ปกตินะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวเลขคี่มันจะคูณสองเข้าไปนั่นเองนะครับผมซึ่งนาเบอร์ก็ไปทำการ test มาให้ดูเหมือนกันว่าเจ้าไฟแฉกที่ได้จากเจ้าตัว Fuji สิบหกแปดสิบ ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ไฟแฉกในลักษณะแบบไหนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมบอกเลยว่านะครับผมแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลด้วยนะเพราะว่าอัตลักษณ์ของไฟแฉกที่จะได้จากเลนส์แต่ละรุ่นเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ออกมาที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันด้วยนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมไฟแฉกเขาจะเริ่มแฉก ตั้งแต่ เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนตัวนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับผมตั้งแต่ช่วง เอฟ สิบหก ขึ้นไปนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆหลายท่านที่มีคำถามในลักษณะเดียวกับนาเบิร์ก็คือในส่วนของตัว สิบหกแปดสิบ ตัวนี้นะครับผมถ้าเทียบกับตัว สิบหกห้าห้า หรือตัว สิบแปดห้าห้า แล้วเนี่ยจะเลือกตัวไหนดีนะครับผมเพราะอย่าลืมว่าเลนทั้งสามตัวนี้มันเป็นเลนช่วง normal zoom เหมือนกันหมดนะครับผมซึ่งจะแตกต่างแค่ช่วงเลนที่ใช้ในการซูมนะครับผมรวมถึงค่า F ด้วยกันนะครับผมแต่นั้นนี้นะครับผมนาเบิร์จะมาพูดในส่วนของตัวระยะซูมที่จะได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่เราจะคุ้นชินในตัว สิบแปดห้าห้า หรือตัว สิบหกห้าห้า ก็ดีนะครับผมช่วงระยะ ห้าสิบห้า มิลเนี่ยก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ในการซูมในระยะไกลนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันแทบจะครอบคลุมในการใช้งานแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนตัว Fujifilm สิบหกแปดสิบ ตัวนี้นะครับผมช่วงระยะ แปดสิบ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับผมถือว่ามันช่วยในการเพิ่มโอกาสในการได้ภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมซึ่งนาเบิร์ก็มีรูปเปรียบเทียบมาให้ดูกันว่ารูปหนึ่งเป็นที่ระยะ ห้าสิบ มิลนะครับอีกรูปหนึ่งในระยะ แปดสิบ มิลสมมุติดูว่าเรายืนอยู่ณจุดจุดหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้แล้วหรือเดินถอยหลังออกมาได้นะครับผมแต่เราต้องการที่จะได้ภาพมุมมุมนั้นตามในในอ่าในมุมในหัวเรานั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นในลักษณะแบบนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการมีช่วงซูมที่มากขึ้นนะครับผมมันเพิ่มโอกาสในการได้ภาพของเรามากยิ่งขึ้นไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผม แต่แต่นะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าในบรรดาเลนส์สามตัวนี้ที่นาเบิร์ตบอกมาคือเจ้าตัว สิบหก ห้าห้า ก็ดี สิบแปด ห้าห้า นะครับผมหรือเป็นในส่วนตัว สิบหก แปดสิบ ตัวนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัว เอฟ สี่ มันเป็นอุปสรรคในการใช้งานโดยเฉพาะในช่วงแสงแสงน้อยเนี่ยนะครับผมอาจจะต้องมองไปที่ตัว สิบหก ห้าห้า เอฟ สองจุดแปด ดับเบิลยู อาร์ ไปนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆคิดว่างบมีไม่ถึงนะครับผมแต่ต้องการได้เลนส์ที่มีคุณภาพสูงและมีความอเนกประสงค์นะครับผมก็มองไปที่ตัว สิบแปด ห้าห้า เอฟ สองจุดแปด ถึง สี่ ซึ่งเป็นเลนส์ที่หลายๆท่านตั้งชื่อให้ว่าเป็นเลนส์คิดเทพนั่นเองนะครับผมหรือถ้าใครคิดว่าไม่ได้สนใจนะครับผมเน้นช่วงการใช้งานแล้วก็เน้นการท่องเที่ยวเป็นหลัก แบบประมาณว่าใช้เลนส์ตัวเดียวติดกล้องตลอดเวลานะครับผมมองไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมตัว สิบหก แปดสิบ เอฟ สี่ ดับเบิลยู อาร์ นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวเจ้าตัว สิบหก แปดสิบ เอฟ สี่ ดับเบิลยู อาร์ ของทาง Fujifilm นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นเลนส์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะสาย Travel หรือสายท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ต้องการหาเลนส์ตัวเดียวที่แบบว่าใช้ติดกล้องตลอดเวลาไม่ต้องการเน้นการเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์อื่นๆนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเลนส์ที่ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผมทั้งนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจไม่ว่าจะเป็นตัว สิบหก แปดสิบ ก็ดีนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนตัว เอ็กซ์ ที โฟร์ ก็ดีนะครับผมสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางต่างๆของ ZoomCamera ได้เช่นกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ walk in เข้าที่หน้าสาขาก็ดีนะครับผมหรือช่องทางออนไลน์ของทาง ZoomCamera ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเวลาของนาเบิร์ตหมดลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับผมไปก่อนนะครับ